สวัสดีครับ พบกันไม่เป็นประจำนะครับ แต่ถ้ามาจะมาทุกวันอาทิตย์กับข่าวสั้น WWE หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาแบบข่าวล้นๆเลย แต่สัปดาห์นี้เบาบางมาก ไม่รู้หายไปไหนหมด มาอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นในศึก RAW กันก่อนเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจในศึก RAW สัปดาห์นี้ไม่ใช่การประกาศแมตช์ชิงแชมป์ WWE ใน Elimination Chamber ไม่ใช่การประกาศแมตช์ชิงแชมป์ US แบบสามเศร้า แต่เป็นเนียแจ็คครับ ที่ร้องดังซะจนเป็นกระแสในโลกโซเชียล เหตุการณ์เกิดขึ้นในแมตช์ที่เนียแจ็คเจอกับลาน่าในกติกา Table Match ผลเป็นลาน่าที่ชนะไปได้ หลังจากที่เนียแจ็คจะกระโดด leg drop ใส่ลาน่าที่นอนอยู่ขอบเวที แต่ปรากฏว่าลาน่าหลบได้ครับ เจ๊แกก็เลยก้นกระแทกพื้นเต็มๆ จนต้องสบถออกมาว่า my hole พอเสียศูนย์เพราะเจ็บตูดเนี่ย ก็เลยโดนลาน่าผลักจนล้มใส่โต๊ะแพ้ไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยแจ็คก็โดนเพื่อนฝูงแซวยับเลย หนึ่งในนั้นคือมิกโฟลี่ โดยแกทวิตว่า My Hole จะเป็นเหมือนกับออสติน 3.16 สำหรับ gen ใหม่ ผมหวังว่าจะมีการทำเสื้อยืดลายนี้นะ ต่อกันที่แผนของ WWE กับ Bad Bunny กันครับ จากที่ตอนแรกมีความลังเลว่า Bad Bunny จะจับคู่กับใคร Booker T หรือว่า Damian Priest แต่ตามรายงานของ Wrestling Observer บอกว่าตอนนี้ WWE เคาะแล้วนะครับว่า Bad Bunny จะจับคู่กับ Damian Priest เพื่อเจอกับ The Miz แล้วก็ John Morrison ใน WrestleMania 37 โดยในศึก RAW ตอนล่าสุด Bad Bunny ก็ออกมาช่วย Damian Priest เอาชนะ Angel Garza ไปได้ครับ นอกจากนี้สินค้าของ Bad Bunny ก็ยังขายดีเป็นเทน้ำเทท่าด้วย ตามรายงานของ Fightful Select ระบุว่า สินค้าของ Bad Bunny ใน WWE Shop ทำรายได้ไปแล้วมากกว่า 500,000 ดอลลาร์ครับ ถ้าผมเป็นป๋าวินนะ คงอยากให้ Bad Bunny ร่วมงานกันไปอีกนานๆ ส่วนศึก RAW สัปดาห์นี้ก็ทำเรตติ้งได้น้อยที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมเลยครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่านอกจาก My Hole ของแนแจ็คเนี่ย รายการก็ไม่มีอะไรเลย โดยมีผู้ชมเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 ล้านคน ส่วนเรตติ้งช่วง 18-49 อยู่ที่ 0.49 ครับ ข่าวของศึก RAW จบไป มาเก็บตกควันหลงใน Royal Rumble สักนิดหนึ่ง คิดว่าทุกคนน่าจะได้ชมกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในแมตช์ Royal Rumble เนี่ย ฝ่ายชายมีนักมวยปล้ำหลายคนไม่ได้ขึ้นปล้ำ ทั้งที่บางคนมีการโฆษณาไว้แล้วด้วยนะ แต่ว่าดันหายตัวไปเฉยเลย ตามรายงานของ Fightful Select เขาบอกว่า คีธลี เจอุโซ เซดริก อเล็กซานเดอร์แชมป์แท็กทีมของ RAW แล้วก็โรเบิร์ตรูทแชมป์แท็กทีมของ SmackDown จริงๆ มีกำหนดต้องขึ้นปล้ำแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกถอดออกจากแมตช์ไปด้วยหลากหลายสาเหตุ เช่นเดียวกับมอนเทสฟอร์ดที่วันนั้นเป็นได้แค่คนดู ยังไม่หมดครับ ตามรายงานของ Fightful Select เจ้าเดิมเขาบอกว่าเมอร์ฟี่ก็เป็นอีกคนนะครับที่มีกำหนดต้องขึ้นปล้ำในแมตช์ Royal Rumble แต่ไม่รู้ทำไม WWE ถึงเปลี่ยนใจ เมอร์ฟี่ไม่ได้ออกทีวีมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นเมอร์ฟี่เปิดศึกอยู่กับครอบครัวมิสเตริโอแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ จบแบบ happy ending โดยแมตช์ล่าสุดของเมอร์ฟี่คือการแพ้ให้กับแบรอนคอร์บินไปในวันที่ 4 ธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ครอบครัวมิสเตริโอหายหน้าไปจากจอเพราะว่าติดโควิดครับ ตามรายงานของ Wrestling Observer ที่ออกมาในสัปดาห์นี้เขาระบุว่า เดิมที WWE วางแผนจะให้แบรอนคอร์บิน สตีฟคัตเลอร์แล้วก็เวสลีย์เบลคเปิดศึกกับเมอร์ฟี่ โดมินิก แล้วก็เรย์มิสเตริโอแต่ปรากฏว่าล่มครับ เพราะว่าสตีฟคัตเลอร์ดันติดโควิด แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากสมาคมไปทำเอาป๋าวินเนี่ยกริ้วมากเลย ส่วนเรื่องราวระหว่างเมอร์ฟี่กับอารายาจะถูกปล่อยเบอร์ไปด้วยไหมเนี่ย ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์กันครับ JBL ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ WWE Untold แล้วก็พูดถึงที่มาของ APA โดย JBL เนี่ยบอกว่า พวกเขาบอกว่าวินอยากคุยกับผม รู้ไหมตอนนั้นผมคิดยังไง ผมเพิ่งเมาแอที่โรงแรม ดังนั้นผมอาจงานเข้าก็ได้ พอผมเข้าไปหาวินเขาก็หัวเราะกับสภาพเมาค้างของผม เขาดู happy และบอกว่าจะเอาสิ่งนี้ไปใส่ในทีวี ผมเลยถามกลับไปว่าคุณจะเอาอะไรไปใส่ในทีวีนะ เขาบอกว่าจะให้ผมกับรอนซิมมอนเนี่ยนั่งดื่มออกทีวี เขาบอกว่ามันจะออกมาเจ๋ง มันจะเป็นการ entertain ผมช็อกไปเลย ทั้งที่วันนั้นเตรียมใจมาโดนด่านะเนี่ย พอกลับออกมารอนก็ถามผมว่าเราต้องไปปล้ำกันที่ญี่ปุ่นใช่ไหม ผมบอกว่าไม่ใช่ รอนถามว่าหมายความว่าไง ผมเลยบอกว่าวินอยากให้เราดื่มเบียร์ออกทีวี รอนเลยพูดว่านี่เป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดที่เคยได้ยิน ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของ APA อีกเพียบเลยใน WWE Untold ใครสนใจก็ไปสมัคร WWE Network ได้เลยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของ Stone Cold Steve Austin กันครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนแกได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ The Bump บางช่วงบางตอนแกได้พูดถึงแมตช์กับ The Rock ใน WrestleMania ครั้งที่ 19 เมื่อปี 2003 ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายในอาชีพของแก โดย Stone Cold บอกว่า ไม่มีใครรู้ว่านี่จะเป็นแมตช์สุดท้ายของผม มีแค่ The Rock แล้วก็ฝ่ายบริหารไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ ผมชนะ The Rock ใน WrestleMania มาแล้ว 2 ครั้ง คือครั้งที่ 15 และ 17 ผมคิดว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีนะ แต่มันยังดีได้กว่านี้อีก เป็น 2 บทสัมภาษณ์ที่พาย้อนอดีตรำลึกวันวานเก่าๆกันครับ ไหนๆก็ว่าถึง WrestleMania ครั้งที่ 19 ไปละ งั้นมาต่อกันที่อีกบทสัมภาษณ์ที่ยังอยู่ใน WrestleMania ครั้งนี้กันครับ เคิร์ตแองเกิลคนที่อยู่ในเหตุการณ์ออกมาพูดถึงจังหวะที่บร็อกเลสเนอร์ใส่ท่า Shooting Star Press แล้วพลาดจนเกือบดับอนาถในแมตช์คู่เอก โดยหลวงพี่บอกว่า ผมเห็นบร็อกไปที่มุม เขาดูลังเลแล้วหยุดพูดว่า เอาเว้ย จะทำแล้วนะ ผมคิดว่าความลังเลตอนนั้นแหละที่ทำให้เขาทรงตัวไม่ดี เขาเลยหมุนได้ไม่ครบรอบ ผมคิดว่าเขาน่าจะคอหักตายไปแล้วนะตอนที่ตกลงมา เพราะเขาไม่ตอบโต้อะไรเลย ผมถามว่าบล็อกนายโอเคหรือเปล่า เขาไม่ตอบ ผมเลยจับเขากดแล้วพูดว่านายต้องไหวนะเว้ย เพราะผมไม่อยากเป็นแชมป์ต่อ ผมไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว พอเขายกไหล่ขึ้นผมก็ถามว่าลุกไหวไหม เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ผมบอกว่าจะยกเขาขึ้น แล้วตอนที่ยืนขึ้นก็ให้ใส่ F5 แล้วจับกดเลย ผมถามเขาว่าทำได้ไหม เขาตอบว่าคิดว่าได้ แล้วก็อย่างที่เห็นคือเขาชนะ ส่วนใครที่เป็นแฟนจอห์นซีน่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีข่าวมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจอห์นซีน่าเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียแบบใช้ได้เลย หลังจากที่แกโพสต์รูป My Hero Academia การ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดังลงใน IG ส่วนตัว คือปกติพี่จอห์นแกก็มักจะโพสต์รูปอะไรเรื่อยเปื่อยใน IG อยู่แล้ว แต่ดูเหมือนรอบนี้จะไม่เป็นแบบนั้นครับ เพราะมีคนสังเกตเห็นว่ารูปตัวละครเดกุจาก My Hero Academia ที่จอห์นซีน่าโพสต์ลงไปเนี่ยมันดันทำท่าทางเหมือนกับท่า You Can't See Me ของพี่จอห์นยังไงอย่างนั้น ยังไม่มีรายละเอียดอะไรยืนยันนะครับ ว่าการที่จอห์นซีน่าโพสต์รูป My Hero Academia ลงใน IG เนี่ยมีความหมายว่ายังไง แกแค่โพสต์ไปเรื่อย หรือจะได้ทำงานเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ หรือว่าแค่ปั่น หรือแฟนๆคิดมากกันไปเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ มาปิดท้ายกันที่สรุปแมตช์ของศึกใหญ่ค่ายน้องเล็ก อย่าง NXT TakeOver Vengeance Day ที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันจันทร์นี้กันครับ จนถึงตอนนี้มีการประกาศแมตช์ทั้งหมด 5 แมตช์ด้วยกัน คือจอห์นนี่แกแกโนจะเจอกับคูชิดะในแมตช์ชิงแชมป์ NXT North American ฟินแบลเลอร์จะเจอกับพีทดันในแมตช์ชิงแชมป์ NXT MSK จะเจอกับ Grizzled Young Veteran ในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝ่ายชาย ดาโกต้าไคและราเคลกอนซาเลสเจอกับเอมเบอร์มูนและชอตซี่แบล็คฮาร์ตในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝ่ายหญิง อีโอเชรายเจอกับโทนี่สตอมแล้วก็เมอร์ซิเดสมาติเนสในแมตช์ชิงแชมป์หญิง NXT NXT TakeOver Vengeance Day จะเกิดขึ้นในเวลา 7 โมงเช้าของวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ตามเวลาไทย รับชมได้ทาง WWE Network และนี่คือทั้งหมดของข่าวสั้น WWE ประจำสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ใครโสดอยู่ให้ติดบ้านไว้นะ สั่ง Grab สั่ง LINE MAN มากินข้าวเอา เตือนเลยนะห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดหยอกหยอกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ